บทที่เจ็ดเสื้อคลุมสีเหลืองบนร่างกาย นายน้อยเฉินดูเหมือนนะว่าคุณจะไม่เข้าใจสถานการณ์ของยู่ฉอวนซาน เสือนอหงขังยิ้มอย่างขมขื่น และพูดว่า จริงๆแล้วผมอยากจะพัฒนายู่ฉอวนซานมากกว่าใครๆเพราะยังไงผมก็ใช้ยู่ฉอวนซานมาถึงจุดที่ที่ผมอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่ายู่ฉอวนซานคือพ่อแม่เลี้ยงชีพของผม แต่อย่างไรก็ตามยู่ฉอวนซานใหญ่เกินไป และภูเขาก็สูงและอันตรายผมใช้เวลาสิบปีกับครอบครัวเสอนอทั้งหมดและพัฒนาได้เพียงหนึ่งในสี่ส่วนของมันเท่านั้นในระยะต่อมาโซ่การเงินเกือบขาดตอนและบริษัทก็ล้มละลายดังนั้นส่วนที่เหลือคือสามในสี่ส่วนตอนนี้ผมไม่กล้าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้ได้เลย เฉินเฟิงยิ้มและไม่พูดอะไรจากคำพูดของเสือนอหองอชังเขาสามารถฟังออกได้ว่าเสือนอหองอชังอยากจะพัฒนายู่ฉอวนซานมากแต่เพียงแค่เขาคนเดียวไม่มีพลังมากพอขนาดนี้ ประธานเสือนอถ้ารวมผมด้วยหอล่ะ เฉินเฟิงยิ้มและพูดเฟิ่นนอหองอยังไม่ได้มีพลังมากพอขนาดนี้แต่เขามี กล่าวอีกในหนึ่งคือตระกูลเฉินที่อยู่เบื้องหลังเขามี เฉินเฟิงก็ได้เสนอจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขา การพัฒนายู่ฉอวนซานนั้นเป็นเพียงด้านเดียวเท่านั้น สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเฉินเฟิงอยากจะใช้โอกาสนี้ทดสอบผลกำไรของตระกูลเฉินดูยู่ฉอวนซานก็เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมครั้งหนึ่ง หลายหมื่นล้านไม่เป็นอะไรสำหรับตระกูลเฉินแต่ ก็มีจำนวนมากนักเขาอยากจะลองดูว่าตระกูลเฉินเต็มใจจะออกให้เขามากแค่ไหน การแสดงออกของเสือนอหองอชังเปลี่ยนไป เขาไม่คาดคิดว่าเฉินเฟิงจะกล้าหาญมากถึงขนาดที่เขาจะกล้าสัมผัสหลุมลึกอย่างยู่ฉอวนซานนี้ ทั้งๆที่เขาเพิ่งมาถึงได้ไม่นานโดยธรรมชาติแล้วเสือนอหองอชังไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างเฉินเฟิงและตระกูลเฉิน ถ้าเขารู้ว่าเฉินเฟิงลงทุนในยู่ฉอวนซานโดยไม่เคยคิดที่จะหวังผลกำไรเลยเขาก็คงจะร้องไห้ออกมาทันที นายน้อยเฉิน เท่าหากนายน้อยเฉินเต็มใจที่จะลงทุนสิ่งนี้จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเอง เสือนอหองอชังกล่าวด้วยความยินดีและรีบเอ่ยปากพูดทันที การพัฒนายู่ฉอวนซานไม่ใช่แค่เรื่องของทางการเงินอย่างเดียวยังมีทางเทคโนโลยีทรัพยากรและปัญหาทุกประเภทที่คนรวยที่สุดในชางโจวอย่างเขายังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้ามีการเข้าร่วมของเฉินเฟิง ปัญหามากมายก็จะได้รับการแก้ไข ยังไงเบื้องหลังของเฉินเฟิงนั้นคือตระกูลเฉินในเมืองหลวงมีตระกูลเฉินอยู่ไม่ต้องพูดถึงยู่ฉอวนซานแห่งเดียวแม้จะสิบแห่งก็กลัวว่าพวกเขาจะเอาชนะได้ เพราะครอบครัวใหญ่แบบนั้นไม่เพียงแต่แสดงถึงความมั่งคั่งเท่านั้นแต่ยังมีอำนาจอีกด้วย เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเฉินหลงชังเฉินจงก็ดู สงบลงแต่ในหัวใจของเขากลับแย่มากเขาอยากจะบอกเสือนอหองอชังดังๆว่าเด็กคนนี้เฉินเฟิงกำลังขุดหลุมให้ คุณอยู่อย่ากระโดดเข้าไปเด็ดขาด แต่เขาไม่กล้าพูดแบบนั้นเพราะเฉินเจิ้นหนานเคยสั่งเขาไว้ว่าไม่ว่าในกรณีใดก็จะไม่ให้คนนอกรู้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างเฉินเฟิงและตระกูลเฉิน เห็นได้ชัดว่าเฉินเฟิงก็เห็นเช่นนี้ดังนั้นเขาจึงมั่นใจเฉินจงยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อคืนเขาเพิ่งใช้ค่าผ่าตัดห้าล้านเพื่อทำให้เฉินเฟิงต้องขาดดุลอย่างลับๆเช้านี้เฉินเฟิงก็คืนให้เขาด้วยแผนชั่วร้ายและยังเป็นแผนชั่วร้ายที่มีมูลค่าเกือบห้าหมื่นล้าน นี่คือการสั่งสอนที่เฉินเฟิงมอบให้กับเขา ในสายตาของเฉินจงนั้นซับซ้อนยิ่งขึ้นทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถเข้าใจนายน้อยถูกทิ้งคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าได้ แล้วนายเสือนอละร่วมมือกับฉันไหมเฉินเฟิงถามด้วยรอยยิ้มเหมือนจิ้งจอกเฒ่า ฮ่าฮ่าเป็นเกียรติสำหรับผมที่ได้ร่วมมือกับนายน้อยเฉินเสือนอหองอสอสังหัวเราะก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าจะ สร้างความสัมพันธ์กับเฉินเฟิงและกอดต้นขาของตระกูลเฉินได้อย่างไรในพริบตาเฉินเฟิงก็โยนกิ่งมะกอกมาให้เขาอย่างไม่คาดคิดและเสือนอหองอชังก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธถ้าอย่างนั้นขอความร่วมมือ เฉินเฟิงเหลตาและยื่นมือออกมาพร้อมรอยยิ้มด้วยสองมือใหญ่ที่จับกันแน่นโครงการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองชางโจวจึงถือกำเนิดขึ้นและไม่มีใครรู้ว่าโครงการลงทุนนี้เป็นเพียงก้าวแรกของเฉินเฟิงต่อต้านตระกูลเฉินทางด้านเฉินจงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจแอบรู้สึกเป็นทุกข์แทนเจ้าของเขาเฉินจงมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของความร่วมมือที่เฉพาะเจาะจงในฐานะผู้มีอำนาจเฉินเฟิงต้องการเพียงแค่สรุปทิศทางทั่วไปเท่านั้นหลังจากทานอาหารที่บ้านของตระกูลเซินนอเฉินเฟิงก็รีบลงจากภูเขาไปเขาจะไปรับซี่เยาเมิ่งเหยาจากที่ทำงานนี่กลายเป็นความเคยชินของเฉินเฟิงไปแล้วหลังจากที่เฉินเฟิงจากไปเซินนอหองอชังก็เหลตาของเขาและก็ทำท่ามือเรียกชายที่มีรอยสักที่แขนอาหูคุณไปตรวจสอบเฉินเฟิงคนนี้ฉันต้องการทราบข้อมูลทั้งหมดของเขาจำไว้ต้องปกปิดไว้ไม่ให้เขารู้ครับนายท่านเซินนอ อาหูพยักหน้าอย่างเคารพแล้วจากไป ใบหน้าของเสินอหองอชังดูเคร่งขรึมเขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในชางโจวได้จากนักเลงคนโกงและความระวังของเขาก็จะไม่น้อยนักตั้งแต่แรกเห็นเฉินเฟิงเสินอหองอชังก็พบว่าเฉินเฟิงเป็นคนไม่ง่ายนะเขาไม่ใช่คุณชายที่หยิ่งผยองและเย่อหยิ่งอย่างที่เขาเคยเห็นมาก่อนตรงกันข้ามเฉินเฟิงฉลาดมากดูเหมือนนะว่าการทำงานของเขาจะเหลือเชื่อมากและมีการคำนวณที่เก่งมากยิ่งกว่านั้นทำให้เสือนอหองอชังรู้สึกว่าถอดหนังจากตัวเสือดังนั้นเสือนออย่างจึงต้องตรวจสอบอย่างชัดเจนว่าเฉินเฟิงเป็นคนแบบไหนกันแน่อาป้าคุณไปที่โรงจอดรถขับรถที่เพิ่งไปรับมาเมื่อ สองสาม วันก่อนแล้วมอบให้กับนายน้อยเฉินเสือนอหองอชังออกคำสั่งอีกครั้งเขารู้ดีว่าคนในระดับเฉินเฟิงนั้นเรื่องของหน้าตามีความสำคัญมากกว่าทุกอย่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ใต้มือของเขาไม่เพียงแต่ทำลายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหน้าตาของเฉินเฟิงด้วย ดังนั้นแม้ว่าเฉินเฟิงจะบอกชัดเจนว่าเขาจะไม่เอาเรื่องในเมื่อกี้นี้แต่เสินหองอชังก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยเขามอบรถหรูให้เฉินเฟิงโดยตรงซึ่งเพียงพอที่จะให้หน้าตาแก่เฉินเฟิงและเรื่องของหวังต้าไห่ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เสินหองอขังก็รู้สึกเจ็บปวดไม่ได้ถ้าหวังต้าไห่คนโง่นี้ไม่เตะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเฉินเฟิงจนพังเขาก็คงไม่ต้องส่งรถซุปเปอร์คาร์มูลค่า ยี่สิบ ล้านของเขาไปเพื่อเป็นการขอโทษ กลัวว่าเฉินเฟิงเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่แลกซูเปอร์คาร์ด้วยรถจักรยานไฟฟ้าได้ ตอนนี้เสินหองอชังมีใจที่อยากจะฆ่าหวังต้าไห่เลยหลังจากที่เฉินเฟิงจากไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าเสินหองอชังคิดมากขนาดนั้น ถ้าเขารู้เขาอาจจะหัวเราะจนหูดับตับไม่พูดได้แค่ว่าเสินหองอชังระมัดระวังมากเกินไปอาคารหยุนเสงซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดทางตะวันตกของเมืองชางโจวเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทตระกูลซี่ยอแห่งหนึ่ง ตอนเที่ยงซี่ยอเมิ่งเหยายืนอยู่ที่หน้าประตูอาคาร เธอมองไปที่ประตูบริษัทหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เห็นเฉินเฟิงเลยในวันธรรมดาเฉินเฟิงเป็นคนตรงต่อเวลามากตราบใดที่เธอเลิกงานเขาก็จะยืนอยู่ที่ประตูอย่างไม่ขยับเขยื้อนเพื่อรอรับเธอทำไมวันนี้ถึงมาสาย โอ้ยนี่ไม่ใช่คุณสวยงามของตระกูลซี่ยอของเราเหรอ ทำไมรอให้เฉินเฟิงมารับคุณด้วยจักรยานไฟฟ้าอยู่เหรอ เสียงแปลกๆดังขึ้นจากข้างหลังซี่ยอเพิ่งเหยา และซี่ยอเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเรียว โดยไม่หันกลับไปมองเธอรู้ว่าคนที่อยู่ข้างหลังนั้น คือลูกพี่ลูกน้องของเธอซี่ยอจือหลัน ซี่ยอเมิ่งเหยาไม่พูดไรเลยเธอไม่ถูกกับซี่ยอจีอหลันตั้งแต่ยังเด็กเมื่อโตขึ้นแล้วซี่ยอจือหลันก็หาเรื่องเธออยู่บ่อยๆซี่ยอจือหลันใส่ชุดโบฮีเมียนสีแดงพร้อมการแต่งหน้าที่สวยงามใบหน้าของเธอสวยมากแต่ก็ด้อยกว่าใบหน้าของซี่ยอเพิ่งเหยามากเมื่อเห็นว่าซี่ยอเมิ่งเหยาไม่สนใจต่อตัวเองเลยซี่ยอจือหลันก็ไม่ได้โกรธแต่กลับถอนหายใจเมิ่งเหยาพี่สาวคิดว่าคำว่าโชคชะตานั้นบางครั้งก็เป็นสิ่งที่แปลกๆเมื่อยังเป็นเด็กคุณเป็นสาวที่สวยที่สุดในตระกูลซี่ยอของเราพวกคุณปู่ทั้งหมดต่างก็พูดว่าในอนาคตคุณจะแต่งงานกับคนที่ร่ำรวยและมีอำนาจในชุดคลุมสีเหลืองและกลายเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในตระกูลซี่ยอของเราคุณไม่ได้ทำให้คุณปู่ผิดหวังเลยคุณได้แต่งงานกับคนที่ใส่เสื้อคลุมสีเหลืองจริงๆแต่น่าเสียดายที่เป็นคนส่งอาหารห้าห้าห้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ